ตอนนี้มาอยู่ในพระอุโบสถของวัดพระธาตุผาเงานะครับ ในพระอุโบสถจะรูปปั้นองค์พระพุทธรูปนะครับ เหลืออยู่แค่ครึ่งตัว ส่วน
ก็เป็นเงาเป็นเงาข้างในดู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 ให้ดีนะเป็นเงา
พระเศียรนะครับ อ๋อจริงเหรอ
เห็นไหม
เออ
เออ
แต่ไม่มีรูปเศียรนะครับแต่ว่าเหมือนจะเป็นเงา
เออจะเป็นเงา
ดูแล้วแบบสวยงามอยู่นะครับ เป็นศิลปะ เหมือนสไตล์ไทยเหนือ
อืมอืม
ภายในผนังพระอุโบสถก็จะเป็นโอรูปแกะสลักน่าจะเป็นทองเหลือง ทองเหลืองนะครับ สวยงามมากเลย ตามผนัง
บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมธาตุพระนิมิตเจดีย์เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ออกแบบโดยศาสตราจารย์ดรพิญโยสุวรรณคีรีด้านนอก
วัดหลวงพ่อผาเงาพุทธารามครับ
และเห็นทัศนียภาพทั้งสามประเทศได้แก่ประเทศไทยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและสหภาพเมียนมา
ภ